ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้พบกับผมบูมง่ายสายดันนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับผมที่เราจะไปหาช่างแบนวันนี้น่าจะเสร็จนะเพราะเราสายลุยอยู่แล้วฮะนี่สมัยผมอยู่เด็กๆเลยนะเนี่ยโอ้โหตัดหน้ากันแบบนี้เลยเหรอท่านส่งไปแล้วนะครับผมเหลือกุหลาบแดงของเรานั่นเองวันนี้ก็น่าเสร็จละทำนิดๆหน่อยๆโอ้โห งอแงตลอดทำหกชักห้าเลยวะแล้วป้าใครอีกวะสีแดงอีกกุหลาบแดงเราอยู่นู่นช่างแบนสปอนเซอร์ให้หนักเลยรอบนี้ท่อเพราะนะคันนี้ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้พบกับผมบูมง่ายสายดันนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับผมที่เราจะไปหาช่างแบนวันนี้เราก็อยู่กับฟีลาโน่นะจ๊ะจุมบุ๋ยฟีลาโน่ตัวแรงของช่างแบนเองนี่เราก็นะ กำลังจะไปร้านช่างแบนอีกวันหนึ่ง
Okay.
วันนี้น่าจะเสร็จนะไม่แน่ใจว่าจะเสร็จหรือเปล่าเดี๋ยวต้องคอยดูกันนะครับผม สวัสดีครับนี่ ช่างแบนวันนี้เราก็ไปเย็นหน่อยนะพอดีวันนี้เป็นเรื่องงานยามดีผมไปปล่อยปลามาเอาบุญมาฝากทุกคนเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็ เป็นกำลังใจนะครับผมเอามาฝาก FC ทุกคนนะครับผมเอาบุญมาฝากนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุก Subscriber เป็นกำลังใจให้ผมทุกครั้งนะครับผมทุกยอดไลค์เหมือนกันนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับผม นี่ เห็นไหมผมเสี่ยงนะเนี่ยออกมาเนี่ยแต่ผมก็ safety นะผมมีแอลกอฮอล์นะผ้าปิดปากพร้อมนะครับผมนี่เราใส่กางเกงเดิมมายังไงก็ต้องเลอะอยู่แล้วเพราะเราสายลุยอยู่แล้วฮะ
2,000 years later.
ไป let's go let's go โอ้ยช่วงต่อเวลาตอนนี้ก็ อีก6:17 น.
Okay.
ช่างแบนรอเปล่าเห็นช่างแบนบอกว่าช่างแบนจะไปเอาของนะ ไม่รู้ว่าเขากลับมาหรือยังนะโอ้ยทำถนนเพื่ออะไรเนี่ยอยากจะรู้จริงๆเพื่อนๆน้องๆคอมเมนต์หน่อยดิก็ทำเพื่ออะไรถนนแบบที่เป็นตออย่างเงี้ยโอ้โห ทำไมเขาไม่ทำให้มันเรียบงงอ่ะ ไปขี่ชิวๆไป รถ automatic ต้องขี่อย่างเงี้ยครับสไตล์รถ automatic นะเหมือน PCX เหมือนกันขี่ชิวๆไม่ต้องขี่แรง ไปเรื่อยๆเปื่อยๆเฉมๆนะครับผมเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวเรียบร้อยโอเค มองขวามองซ้ายโอเคลุย let's go นี่นะพี่น้องครับโอ้ย ถนนไม่เคยเรียบเลยบ้านเราเนี่ย นี่สมัยผมอยู่เด็กๆเลยนะเนี่ยไม่มีคนอยู่แล้ว ดูเลยครับนี่6 โมงที่จริงรถนี่แน่นเอียดรถติดนะครับนี่เส้นเนี้ยตอนนี้รถไม่ติดเลยโล่งโป้งเลย โอ้โห ตัดหน้ากันแบบนี้เลยเหรอท่าน โอ้แต่พูดถึงเรื่องเมื่อวานนี่เหนื่อยจริงเหนื่อยกันมากช่างแบงก็เหนื่อยนะช่างชนก็เหนื่อย เหนื่อยทุกคนโอ้โหแบนโค้งมาเลย เหนื่อยกันทุกคนอ่ะเมื่อวานโอ้โหปั้มกันตั้งแต่เย็นนะปั้มกันปั้มกันปั้มกัน
ああ、気持ちいいな。
ส่ง MSX ไปแล้วนะครับผมเหลือกุหลาบแดงของเรานั่นเองวันนี้ก็น่าเสร็จละช่างแบนบอกวันนี้แหละวันนี้แหละรถผมแต่ละคันนี่แม่งไม่อยากกลับบ้านกันสักคันเลยเป็นไรวะโรคจิตหรือไงวะเนี่ยทำนิดนิดหน่อยหน่อยโอ้โห งอแงตลอด ถูกหวยสักทีเว้ยสัก100,000ทำ6ชัก5เลยวะเอาไว้เล่นในสนามนะหรือจะทำขี่เล่นดีขี่เล่นก็ได้นะ6ชัก5อยู่หรือเปล่าเรามาลุ้นกัน ว่าช่างแบนจะอยู่หรือเปล่าอ้าวรถไม่อยู่เฮ้ยรถอยู่ว่ะรถอยู่ว่ะเฮ้ย เอ้า รถป้าใครอีกวะ รถป้าใครอีกวะ โอเคเรามาถึงร้านช่างแบนกันแล้วนะจ๊ะนู่นอีแดงอีกุหลาบแดงเราอยู่นู่น ไปไหนวะ โอเคเดี๋ยวเรามาตอนทำเสร็จเลยแล้วกันนะครับผมโอเค let's go โอเคครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ช่างแบนเขาไล่รถเช้านะคันนี้58จาก5ไปนะเพื่อน ไปนะพี่ชน เจอกันครับพี่ นี่กุหลาบแดงเสร็จแล้ว นี่ช่างแบนสปอนเซอร์ท่อให้อีกแล้วดูดิแน่นอนจริงเชียว ช่างแบนสุดอีกแล้วนะครับผมไปเราพากลับบ้านดีกว่า
Okay.
ไปแล้วไป โอเค ลูกช่างแบนนอนนะต้องถอดไกลหน่อย นี่ ช่างแบนสปอนเซอร์ให้หนักเลยรอบนี้ ไปกลับบ้านกันดีกว่าเรา ชิวๆไปสเตอร์นี้ไม่ได้นะต้องไล่สเตอร์ใหม่เป็น15 30นะช่างแบนบอก
Okay.
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเหมือนเดิมครับผมตี 4ต้องไปทำ เรือนใหม่ด้วย ชิวๆไป ค่อยๆขี่ไปเรื่อยๆนะครับผมไม่อยากอัดเหนื่อยอ๋อช่วยช่างแบนป้ามาตั้งแต่เย็นนะต้องไปหาคอกองใส่วะ อาจจะใครกัน ไปค่อยๆขี่ไปเรื่อยๆ โอ้รถวิ่งดีกว่าเดิมนะตอนนี้ผมเปลี่ยนเจ้าแบรนด์สปอนเซอร์นะว่าผมมี เรือนหัวฉีด E85 แล้วก็ท่อโอ้โหช่างแบรนด์สปอนเซอร์ยับเลยท่อผมขี่ไม่ได้เลย ต้องเอาไปเก็บ หาลืมแก้วอีกต้องวนกลับไปเอาแก้วก่อน เอ้ยแก้วออกมาแล้วโอ้ หลงลืมไปหมด <coughs> เฮ้ยเมาหรือเปล่าวะ ทำไมเปิดไฟเลี้ยวแล้วโยกขวาโยกซ้าย โอ้ไฟเขียวด้วย อย่าพึ่งนะจ๊ะโอ้โห โอ้เสียงท่อเพราะนะคันนี้ นิ่มๆ ไปกลับบ้านกันดีกว่าเรา ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้บูมงายสายดันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปนะครับผมเดี๋ยวโควิดเดี๋ยวจัดทริปหนักๆให้เลยครับผมเดี๋ยวรอดูเดือนหน้าก่อนนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
Okay.
ถ้าเดือนหน้ามันโอเคเดี๋ยวผมจะจัดให้เลย จัดให้ทริปยาวๆนะก็รู้ๆอยู่สายดันอย่างเรานะครับผม มันต้องจวดมันต้องจ้าดอยู่แล้วนะครับพี่น้องครับ <laughs> โอเคไม่รบกวนละขอตัวลาไปนอนก่อนนะครับนี่ก็เป็นเวลา 4:00 แล้วโอเค แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย